สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่องข่าวของประเทศพม่านะครับ ซึ่งเราก็รู้อยู่แล้วเนาะว่าพม่าช่วงนี้มีการสู้รบกันเนาะระหว่างรัฐบาลพม่ากับ เขาเรียกว่าชนกลุ่มน้อย <laughs> ชนกลุ่มต่างๆนะครับ ที่ร่วมมือกัน ขึ้นมาเหมือนกับจะปฏิวัติล้มอำนาจรัฐบาลทหารของพม่านะครับ ซึ่งตอนนี้ก็เหมือนรัฐบาลพม่าเริ่มจะเพลี่ยงพล้ำไปเยอะแล้วนะครับ ก็เลย มีการประกาศ เกณฑ์ทหารนะครับ คือ ต้องให้ ผู้ชายผู้หญิงทุกคนไปเป็นทหารเป็นระยะเวลา 2 ปีนะครับ โดยที่ ผู้ชายชาวพม่าเนี่ยที่อายุระหว่าง 18-35 ปีนะครับ แล้วก็ผู้หญิงอายุระหว่าง 18-27 ปี จะต้องไปถูกเกณฑ์ไปเป็นทหารนะครับ 2 ปี แต่ถ้า หลบหนีนะครับ ไม่ยอมไปเป็นทหารเกณฑ์เนี่ยก็จะต้องโทษจำคุก 5 ปีนะครับ ซึ่ง นอกจาก คนธรรมดาที่โดนบังคับเกณฑ์ทหารแล้วก็ยังมีผู้เชี่ยวชาญนะครับ เช่นคนอาชีพแพทย์ วิศวะ และช่างเทคนิคนะครับ อายุ ผู้ชายอายุ 18-45 ปี แล้วก็ผู้หญิงอายุ 18-35 ปี ก็ต้องโดนบังคับให้ไปรับราชการทหารเหมือนกันนะครับ ซึ่งถ้าหลบหนีก็ จะ ถ้าเป็นผู้เชี่ยวชาญเนี่ยจะต้องไปเป็นทหาร 5 ปีนะครับ ก็ ซึ่งการบังคับให้เป็นทหารเนี่ย ทาง ผู้สื่อข่าวก็ไป สัมภาษณ์ ประชาชนนะครับ ชาวพม่าเขาก็บอกว่า ก็ เขาจะไม่ยอมไปเป็นทหารให้รัฐบาลพม่านะครับ ซึ่ง มีทางเลือก2ทางก็คือ ไปเข้าร่วมกับฝ่ายต่อต้านนะครับ หรือไม่ก็หลบหนีออกนอกประเทศ ซึ่ง ก็เหตุการณ์นี้ก็จะทำให้อาจจะเกิดการสมองไหลออกนอกประเทศพม่าได้เนาะ อย่างพวกหมอวิศวะช่างอะไรพวกนี้ถ้าไม่อยากไปเป็นทหารก็อาจจะต้อง หลบหนีออกนอกประเทศ หรือไม่ก็ต้องไปเข้าร่วมกับฝ่ายปฏิวัติเพื่อที่จะล้มรัฐบาลทหารพม่านะครับ ก็ อันนี้ก็เป็นข่าว มาประมาณ 2 วันก่อนนะครับ ซึ่ง อันเนี้ยมันเริ่มจะเดือดร้อนมาถึงชาวบ้านแล้วเนาะ ที่เดิมทีก็คือ กองกำลังฝ่ายปฏิวัติกับกองกำลังทหารรบกันเนาะ แต่ตอนเนี้ย พม่าเนี่ยเริ่มจะมา บังคับเกณฑ์ทหาร ซึ่งอันเนี้ย ชาวบ้านพลเมืองก็จะเดือดร้อนและต้องโดนบังคับให้ไปเป็นทหารนะครับหรือไม่ถ้าไม่อยากเป็นก็ต้องหลบหนีออกนอกประเทศหรือไม่ก็ไปเข้ากับฝ่ายตรงข้าม ก็ ผมก็เอาใจช่วย ประชาชนชาวพม่านะครับขอให้เรื่องนี้มันจบลงได้โดยไวนะ อย่าให้มันยืดเยื้อไปนาน ก็มาอัปเดตข่าวประมาณนี้นะครับสำหรับข่าวของ ประเทศเพื่อนบ้านเนาะ ขอบคุณที่ทุกคนติดตามรับชมช่องเตาเตาโมโมนะครับสวัสดีครับ